ชวนให้
คืนความสุขให้กับท่านนะคะให้ท่านปลองดองกัน
เดี๋ยวผมก็มีนะผมแต่งไว้แต่ยังไม่ได้อัดเป็นเสียงนะสามัคคีปรองดอง
ค่ะ ค่ะเกิดมาเป็น คนไทย รักกันไว้ ดีกว่า เมตตาเอื้ออารี สมานฉันท์รักกันเหมือนดังน้องพี่ อย่าแตกสามัคคี ชีวิตจะสุขสดใส
ปรบมือปรบมือ
ค่ะ ค่ะในเนื้อเพลงนี้จะพาขึ้นเหนือ ก็ให้รักกันแล้วก็ลงใต้แล้วก็ไปอีสานแล้วมาภาคกลางนะคะ
แล้วฟังของผมบ้าง
ค่ะไหนลองสิคะ
สามัคคีปรองดอง
ค่ะ
ขึ้นยังไงฮะ
รักใคร
หันหน้าปรองดองกันเถิดพี่น้อง ชายหญิง พูดจากใจจริงขอท้วงติงด้วยความรักใคร เห็นแก่บ้านเมืองจะได้รุ่งเรืองงามสิวิไล ช่วยกันเทิดทูนชาติไทย ให้ได้เป็นใหญ่ ในเอเชีย
ค่ะ
แน่ นี่ท่อนท้ายนะ
อันนี้เขาร้องท่อนจบเลยนะคะเอาท่อนจบให้ท่านฟังนะคะ
ท่อนท้าย แต่งไว้ยังไม่ได้อัดเป็นเสียง
มาฟังเพลงที่มีดนตรีดีกว่านะคะเพลง
ได้เลยได้เลย